สวัสดีครับ เราอยู่กับทีเด็ดบอลเซียน แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ หนึ่ง ลีกครับ คู่แรกครับ เฟเยนูร์ดพบกับแอต มาดริด คืนนี้เวลาตีสามเฟเยนูร์ดมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมกันสุดๆ ด้วยสถิติชนะรวด เจ็ด เกมซ้อนทุกรายการ ขณะที่แอต มาดริด เกมเยือนล่าสุดเพิ่งบุกไปแพ้ให้ลาดพันมาดสองต่อหนึ่งคาดเกมนี้ เฟเยนูร์ดชูชัย คู่ที่สองยังบอย พบกับเซเวนาสเวดา คืนนี้เวลาตีสามเซเวนาสเวดาทำผลงานช่วงหลังออกมาได้ดูดีกว่าเจ้าถิ่นอยู่หน่อย ด้วยสถิติชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง จาก ห้า เกมท้ายสุดทุกรายการ ส่วนเจ้าถิ่น ยังบอย ล่าสุดเพิ่งแพ้ให้ เอฟ ซี ซูริก สามต่อหนึ่ง น่าจะเสียความมั่นใจกันไปไม่น้อย ฟันธง เซเวนาสเวดา คู่ที่สาม ลาซิโอ พบกับเซลติก คืนนี้เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ลาซิโอ ฟอร์มเกมเย่าสุดเดือด ด้วยสถิติไร้พ่าย เจ็ด เกมติดทุกรายการเสมอ สาม ขณะที่เซลติก เป็นเพียงทีมรั้งบ๊วยตารางกลุ่ม คาดเกมนี้ ลาซิโอ โชว์เหนือ คู่ที่สี่ แมนซิตี้ พบกับอาร์เบไลป์ซิก คืนนี้เวลาตีสามแมนซิตี้ ขุมกำลังเหนือกว่าคู่แข่งอยู่ไม่น้อย แถมเกมนี้พวกเขาได้ลงฟาดแข้งในถิ่นตัวเอง ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพฟอร์มการเล่นได้เป็นอย่างดี เห็นได้จากสถิติไร้พ่ายในบ้านหลายเกมติด ฟันธง แมนซิตี้ ยิงกระจาย คู่ที่ห้า เปเอสเช พบกับนิวคาสเซิ่ล คืนนี้เวลาตีสามนิวคาสเซิ่ล ฟอร์มเยือนยังทำออกมาได้ไม่ค่อยดี บวกกับเกมนี้ต้องบุกไปพบกับ เปเอสเช ที่ทำผลงานออกมาได้ยอดเยี่ยมไม่น้อย ด้วยผลงานชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง จาก แปด เกมท้ายสุดทุกรายการ คาดเกมนี้ เปเอสเช เกมแต้มได้ ถ้าคู่นี้ใครมั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องบอลเซียนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจกันด้วยนะครับ